แบบมีหมอยนี่มันจะเสียเวลาในการจัดหมอยนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ผลดีนะ เพราะว่ามันเหมือนขาเขียดนะครับ เวลามัน เวลาเราตียัดฝั่งนี้นะครับ ปุ๊กอย่างนี้นะครับ เราก็เจอนะครับ สังเกตนะครับ มันจะเอาหัวลงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะ เห็นไหมครับ หางมันจะลง มันจะลงแบบ นี่เหมือนเขียดเลยครับ นะครับ ผู้หลายเส้นมันก็จะลงช้านะครับ จะเหมือนเลยนะครับ บางครั้งเราก็กอไปกับพื้นอย่างนี้นะครับ ตีเหมือนพวกเขาตีเขียดสดนะครับ ก็กระดึบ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 อย่างนี้ครับ อย่าทำเลียนแบบ พฤติกรรม เขียดนะครับ เรียกว่ากบยางมุดน้ำนะครับ พอเวลาเรา ส่งเหยื่อขึ้นฝั่งไปนะครับ ถ้ามีตัวปลามันจะหันมามอง เราก็ค่อยๆกอลงมา พอลงมาปุ๊บเราทิ้งตัวเลยครับ ทิ้งนะครับ แล้วเราค่อยกอกอช้าๆนะครับ ชูปลายคันขึ้นนะครับ ตั้งปลายคันขึ้น สายมันจะหย่อนๆนะครับ นะครับ มันจะไปแบบนี้ ของมันอยู่ในน้ำครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ปลายคันมันจะชัน จะชันอย่างนี้ก็ได้ แต่หนำจะชันมากนะครับ ของผมนี่ประมาณระดับสายตา แล้วแต่คนถนัดนะครับ ไปปรับใช้เอาเอง ตัวนี้แหละที่หลุดไปเมื่อกี้ กัดไม่ต้องส่งซ้ายครับ กัดแล้ววัดเลย เย้ นี่ อืมโอ้โหนะ ออกๆนะครับ นี่แหละไม้ปากท่อนะ เราไม่ยืนตีบนฝั่งเพราะว่า เราจะส่งเหยื่อขึ้นฝั่งแล้วกอลงน้ำเหมือนเขียดนะครับ นี่ได้ปลากระขี้คุยกันเลยพี่น้อง กัดแบบนี้ก็ทะลุปากสิครับ กบยางมุดน้ำสูบสระของเรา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 โอ้ จะมุดเข้าไปทำไมเล่า ออกมาสิ อันนี้คือกอพิงน้ำเออ ก็จะประมาณนี้นะครับ โย่ โอเค คายหมอยผมด้วยครับ โอ้โหถมออกมาเลย หยุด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 ก่อนท่านทั้งหลาย กบยางมุดน้ำสูบสระของเรานะครับ กับคัน ซีเซีย ซีเซียนั่นแหละ เอ็กคอร์ทั้งคันนะ เด้งๆกันเลยทีเดียว ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า ช่องนู้นนะทุกคน โอ้ย ฝาดกับหอดฟัง ปลาทางไหนมันจะมาสวบ ต้องส่งอย่าให้ถึงฝั่งสิคุณพิริยะ มาแล้วทุกคน แต้มแรก สวยงาม โย่ นี่คือเสียงของเด็กวัด โอ้ย ได้ปลาก็จะขี้คุยหน่อยนะ โอ้ยหลุดจากฝั่งลงมาก็กัดเลยนะครับ มามาลูกมา พาไปเที่ยว เฮ้ยใสสวยนะพี่น้อง นี่ กับน้องชานมของเราคันเบ็ด นี่ กัดไม่ต้องสงสัยนะ กัดแล้วสับโหลดพี่น้อง อ้าว เต็มปากเต็มคำอร่อยอึ้มอร่อยอ่ำปะ บ่ได้มาลักปลาสาเด้อ <laughs> คันเบ็ดพกพาห้าท่อนของเราพร้อมรอกเบอร์สองพันชุดนี้พร้อมตกเลย อืมราคาเพียงสี่ร้อยห้าสิบบาท ราคานักศึกษาสี่ร้อยบาท ราคานักเรียนไปเมื่อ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  ได้ป้าล่ะกับเมื่อ